สวัสดีครับ พบกับช่อง NATTAMIG Soccer Review กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Nike Mercurial Generation ใหม่นะครับ นั่นก็คือ Nike Mercurial Vapor 14 Elite FG นะครับ ซึ่งเป็น gen ใหม่โฉมใหม่ของ Nike Mercurial นะครับ เราจะมา รีวิวกันทั้งหมด 3 แพ็คนะครับ ก็คือแพ็ค Dragonfly แพ็ค Spectrum นะครับ ซึ่งเป็นแพ็คหลัก แล้วก็เป็นแพ็ค Black Prism นะครับ ว่าความเหมือนความต่างกันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่เจ้าตัวแพ็ค Dragonfly ก่อนเลยนะครับ ซึ่งเป็นแพ็ค ที่โรนัลโดกับเอ็มบัปเป้ใส่นะครับ ที่จะมีใส่กันอยู่ 2 คนนี้นะครับ สำหรับไซส์ที่นำมารีวิวนะครับ ไซส์ที่นำมารีวิวทั้งหมด3คู่เนี่ยจะเป็นแพ็คไซส์ 9.5 US นะครับ 275 JP นะครับ ทั้งหมดเลยทั้ง 3 ไซส์นี้นะครับ เรามาเริ่มที่ตัวเจ้า Dragonfly นะครับ Dragonfly สีนะครับ Upper นะครับ Upper เป็นสีขาว นะครับ Upper เป็นสีขาว แล้วก็จะมี layer ข้างในนะครับ ก็จะเป็นสีชมพูเป็นหลักสีนะครับ ชมพูฟ้า ส้มเหลืองเยอะแยะนะครับ ซึ่งเป็น ตัวนี้เนี่ยเขาได้แรงบันดาลใจมาจากตัว ปีกของแมลงปอนะครับ ปีกของแมลงปอ นะฮะ ตัว upper พูดถึงตัว upper เนี่ย ด้านบริเวณข้างเท้าด้านนอก วนจนมาถึง ข้างเท้าด้านในและส้นนะครับ จะเป็นวัสดุ synthetic สังเคราะห์นะฮะ แล้วก็ส่วนหลังเท้าบริเวณหลังเท้าเนี่ยจะเป็น Flyknit นะครับ Flyknit เช่นเดียวกับตัว Vapor 12 13 นะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของ เจ้าตัว Dragonfly นะครับ พื้นนะครับพื้น จะเป็นพื้น 1 ชิ้นเดียวเป็นพื้นชิ้นเดียวนะครับ พื้นชิ้นเดียว แต่มีความต่างกันบริเวณกลางเท้านะครับ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆก้างปลานะฮะก้างปลา เหมือนเป็นแบบกระดูกสันหลังนะฮะของตัวพื้นนะครับ ชุดพื้นก็เป็นชุดพื้น 360 องศา นะครับ ชุดพื้น 360 องศา เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้เห็นกับตัวเจ้าตัว Vapor 13 นะครับ ว่า มันมีความ ต่างกันอย่างไรนะฮะ นี่ก็เป็นตัว Vapor 13 นะครับ ที่ต่างกันชัดเจนคือตัวเจ้าตัว 13 เนี่ย จะเป็นวัสดุ Flyknit ทั้งหมดนะครับ เป็นวัสดุ Flyknit ทั้งหมดเลยนะฮะ แต่เจ้านี่จะเป็น วัสดุ synthetic นะครับ เป็นวัสดุสังเคราะห์ที่จะเป็น Flyknit ก็คือมีแค่บริเวณหลังเท้าตรงบริเวณ รอยเชือกเท่านั้นนะฮะ ตรงส้นนะครับก็จะมี ยื่นขึ้นมานะครับ จากบริเวณส้นเท้าขึ้นมานะฮะ ตรงนี้ก็ช่วยลดอาการบาดเจ็บได้ในกรณี ถ้าโดนย่ำโดนอะไรที่บริเวณร้อยหวายขึ้นมานะครับ ชุดพื้น ชุดพื้นเหมือนกันนะครับ ชุดปุ่มเหมือนกัน แต่ว่าชุดพื้นต่างกันตรงที่ 13 เนี่ยเป็นพื้นแยก ส่วน 14 เนี่ยจะเป็นพื้นชิ้นเดียวที่มีลักษณะเป็น กระดูกสันหลังขึ้นมาตรงนี้นะครับ อันนี้คือ ความต่างกันนะครับ พื้น ชุดปุ่มเป็นชุดปุ่มใบมีด 360 องศาเหมือนกันนะครับ ต่อมาเป็นเจ้าตัวแพ็คหลักนะครับ Spectrum Pack ซึ่ง นักเตะก็จะใส่แพ็คนี้กันนะครับ สี upper เป็นสีลักษณะ แดงอมชมพูนะครับ แดงอมชมพู แล้วก็ swoosh เขียวนะครับ swoosh เขียว ชุดพื้น นะครับ ข้างเท้าด้านใน ส้นเท้านะครับ ต่อมาเป็นแพ็ค Black Prism Pack นะครับ Black Prism นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น แรงบันดาลใจเขาก็คือตัว สีเมื่อ ส่องไฟใส่แท่งปริซึมนะครับ ก็จะออกมาเป็นเฉดสีประมาณนี้นะครับเนี่ยถ้าใครเคยเล่น ทดลองวิทยาศาสตร์ตอนเด็กๆ ก็จะเป็นสีประมาณนี้ครับ ที่ออกมาจากปริซึมนะครับ ผมพบความแตกต่างของ เจ้าตัวนี้กับ 2 ตัวที่เหลือ 1 อย่างและก็คือ ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวให้เห็น ตัวภายในช่องว่างของ swoosh นะครับ ภายในช่องว่างของเครื่องหมาย swoosh เนี่ย เจ้าตัว Black Prism เนี่ยครับ ก็จะมีความเคลือบค่อนข้างหนากว่านะ เนี่ยคือ เคลือบหนากว่านี่ผมกดเนี่ย ตัวนี้จะกดแล้วบุ๋มๆหน่อย ตัวนี้จะมีความเคลือบหนากว่านะครับ ถ้าเทียบกับแพ็ค Spectrum เป็นไง ก็ มีการเคลือบที่หนากว่าเช่นกัน นะครับ ส่วนเจ้า Dragonfly กับ Spectrum เนี่ย ความหนาค่อนข้างเท่ากันนะครับ อันนี้ชุดพื้น นะครับ เคลือบ ACC กันทั้งหมดทั้ง3แพ็คนะครับสำหรับราคาเปิดตัวของเจ้าตัว Vapor 14 เนี่ยอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาท ก็ปัญหา ต่อมาที่จะเจอสำหรับคนขายรองเท้า นะครับ หรือคนซื้อรองเท้านะครับ บ่อยๆสำหรับ Nike ก็คือพี่ครับ Made in อะไรครับ เดี๋ยวเราแจ้งให้เลยว่าแต่ละตัวเนี่ย Made in อะไรนะครับ ผมเช็คก่อน โอเคครับ จบเลยทั้ง 3 ตัวนี้ Made in China หมดนะครับ Made in China หมดเลยนะครับ แต่ที่ผมเจอก็คือ เจ้าตัว Superfly นะครับของ Superfly Spectrum เนี่ยจะเป็นบอสเนียนะครับ แล้วก็ Superfly ของ Black Prism ก็เป็นบอสเนียแต่ว่าตัวนี้ผมยังไม่ได้จับ Superfly นะครับ เลยยังไม่สามารถบอกได้ว่าเป็น Made in อะไรนะครับ น้ำหนักนะครับ น้ำหนักก่อนขึ้นชกของ เจ้าตัว Vapor 14 จะเป็นไง เดี๋ยวเรามาชั่งให้ดูนะครับ แต่ถ้าจากความรู้สึกเนี่ยผมว่ามันหนักกว่า Vapor 13 นะ เดี๋ยวผมจะชั่งเปรียบเทียบให้ดูกับ Vapor 13 ที่ไซส์เดียวกันนะครับ อันนี้คือไซส์ 9.5 US 9.5 US นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 205 กรัมต่อข้าง คู่หนึ่งก็ 410 กรัมนะครับ ก็ ไม่ได้หนักมากนะครับ เบาเลยแหละนะครับ แต่ผมมีความรู้สึกว่าเจ้าตัว 13 เนี่ยมันเบากว่า อันนี้ผมก็จะชั่งเทียบนะครับว่าเจ้าตัว 13 เนี่ย มัน น้ำหนัก อันนี้ก็คือเป็นไซส์ 9.5 US เหมือนกันนะครับ ชั่งเทียบเป็นสีสุดท้ายของเนย์มาร์นะครับ เทียบไปเลย น้ำหนักต่างกันประมาณ 8 ขีดนะครับ ก็ไม่ได้มีความ สำคัญทาง สถิติอะไรมากมายนะครับ ใส่เล่นได้เท่ากันนะครับ ใส่เล่นได้เหมือนกัน แต่ส่วนตัวเนี่ย ส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมชอบลักษณะความ ที่มันเป็น Flyknit ของ Vapor 13 มากกว่านะครับ นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเฉยๆนะครับ แต่ก็ถ้าเป็นข้อดีนะฮะ ข้อดีเลย <laughs> หนึ่งอย่างของ 14 เนี่ย เท่าที่ผม ได้ใช้งานนะครับ ก็คือ ทำความสะอาดง่ายครับ เพราะมันเป็นวัสดุ synthetic นะครับ เป็นสังเคราะห์ก็เช็ดล้างทำความสะอาดได้สบายนะครับ สำหรับ การรีวิว Vapor 14 นะครับ ทั้ง 3 แพ็คนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ผมก็จะพยายามหาอุปกรณ์ฟุตบอลรองเท้าฟุตบอลมา รีวิว ให้ เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจจะซื้อหรือว่าจะศึกษายังไงครับ ยังไงคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ